มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เธอเป็นคนไทยที่เรียนจบแพทยศาสตร์ที่ต่างประเทศ ใส่ชุดไทยขึ้นรับปริญญาด้วยความภาคภูมิใจ เมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้สื่อข่าวได้รับรายงานว่ามีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่ง ได้โพสต์ภาพของหญิงสาวที่สวมชุดไทยพร้อมระบุข้อความเอาไว้ว่า เป็นคนไทยที่เรียนจบแพทยศาสตร์ที่ต่างประเทศ ใส่ชุดไทยขึ้นรับปริญญาด้วยความภาคภูมิใจ เรารักประเทศไทย ควรภูมิใจในความเป็นไทย และนี่คือโพสต์ดังกล่าวค่ะ งามอย่างไทยนะคะ สำหรับผู้หญิงในภาพก็คือหมอฝน แพทย์หญิงชนการ ชัดวาลา อาจารย์ประจำภาควิชาจิตเวชศาสตร์นะคะ คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ สวมชุดไทยบรมพิมานเข้ารับปริญญาในสหราชอาณาจักรเมื่อวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ